งานนี้เหงียนมันนาเตรียมดวลซัดเจ้าภาพฝรั่งเศส เหงียนที่บิ๊กเตียนจะไปแข่งด้วยหรือไม่ ชี้ชะตาจะผ่านเข้าถึงรอบชิงหรือไม่ โดยเพจของวอลเลย์บอลได้โพสต์ข้อความว่า Vietnam ดวลเจ้าภาพเปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชาเลนเจอร์คัพ สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม โดยฝรั่งเศสเจ้าภาพได้สิทธิ์เป็นทีมวางอันดับหนึ่งโดยจะพบกับ Vietnam ทีมอันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก ที่หาหนึ่งเดียว เพื่อให้ได้ไปเล่นในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป เงียนที่บิ๊กเตียนจะมีชื่อติดไปในรายการนี้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกัน หรือจะถอนตัวแข่ง แต่ในลีกประเทศตัวเอง โดยก่อนหน้านี้เหงียนที่บิ๊กเตียนได้รับบาดเจ็บไม่สามารถลงแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันยี่สิบสาม ซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง และ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ทำให้ ดาวฮูเฮียน ประธานกลุ่มบริษัท ดิกซางเคมิคอลได้โพสต์บนเฟซบุ๊กแสดงความต้องการทดสอบเพศเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอล Vietnam ในขณะนี้ ซึ่งล่าสุดสื่อ Vietnam หลายแห่งได้แชร์ภาพเหงียนที่บิ๊กเตียนขณะกำลังเทคตัวขึ้นตบในการแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศอีกด้วย ซึ่งในศึกชาเลนเจอร์คัพได้แปดทีมที่มาจากเจ้าภาพฝรั่งเศส ทีมจากยุโรปสองทีมคือสวีเดนและยูเครน เอเชียหนึ่งทีมคือทีม Vietnam อเมริกาใต้หนึ่งทีมคือโคลอมเบีย อเมริกาเหนือหนึ่งทีมคือเม็กซิโก แอฟริกาหนึ่งทีมคือเคนยา และทีมตกชั้นจากวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม อีกหนึ่งทีม คือโครเอเชีย ลงแข่งขันในรายการนี้ด้วย ทั้งนี้การแข่งขันจะเล่นในรูปแบบแพ้คัดออก เริ่มจากรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ โดยจะใช้คะแนนสะสมอันดับโลก หรือ เอฟ ไอ วี บี World Ranking เป็นการประกบคู่การแข่งขัน โดยฝรั่งเศสเจ้าภาพได้สิทธิ์เป็นทีมวางอันดับหนึ่ง จะพบกับ Vietnam ทีมอันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลก ขณะที่โคลอมเบีย ทีมอันดับ สิบเจ็ด ของโลก พบกับเคนยา ทีมอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลก ด้านเม็กซิโก ทีมอันดับ สิบเก้า ของโลก พบสวีเดน ทีมอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก และคู่สุดท้าย ยูเครน ทีมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก พบโครเอเชีย ทีมอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันวันแรก รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ฝรั่งเศสพบ Vietnam ในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า ดูทรงนะ มีแต่โฟทีนะ ที่จะดูดีหน่อยนะ ตีผ่านบล็อกหน่อย คนอื่นตุยแน่นอน มีแววจะได้ใช้สาว สิบหก ไพ่ลับ แต่ก็ต้องรอดูว่าจะผ่านบล็อกยุโรปไหม comment ต์ต่อมาบอกว่า เหงียนมีอยู่ชุดเดียวแข่งอะไรก็ใช้ชุดนี้ตลอด line up ฝ่ายตรงข้ามเดาได้ line up นี้เล่นตั้งแต่สโมสรชิงแชมป์เอเชีย ซีเกม เอ วี ซี ไพ่ลงไพ่ลับ ไม่มีแล้ว แถมเป็นการเจอยุโรปครั้งแรก ต้องแอบตื่นเต้นบ้างละคิดว่าจอดตั้งแต่เจอฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปีนี้ยังไง Vietnam กระตุบแน่นอน แต่ถ้าปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ถ้าได้เป็นตัวแทนเรื่อยๆ อาจจะมีสิทธิ์พลิกเข้าสี่ทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่แน่อาจจะชนะทีมจากยุโรปได้ เพราะว่า Vietnam เล่นบอลผสมและยุโรปที่ไม่คุ้นกับเอเชียก็อาจจะแพ้ได้ ยกเว้น ยกสูงตบเหนือบล็อกไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านได้กี่ทีม หรือจะจอดที่นัดแรกไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องแข่ง สาม ครั้งและชนะทั้ง สาม ครั้งถึงจะได้เข้า วี เอ็น แอล ลองคิดว่าเป็นทีมไทย ผมว่ายังยากเลยนะ ครั้งแรกเจอฝรั่งเศส ยุโรปตัวสูงดีกรีที่ เจ็ด ชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง โฟร์ที พีคจน Vietnam ชนะฝรั่งเศสได้ แต่ โฟร์ที ต้องทำแบบนี้อีก สอง ครั้งยากอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาแบบพีคที่สุดก็คงโดนสาวฮาร์กทุบ เพราะปีนี้สวีเดนจองแล้วค่ะ เตรียมมาทุบโชว์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยาก แต่ก็ไม่ใช่จะไม่มีโอกาสนะคะ ขนาดไทยยังชนะแคนาดาได้เลย และโครเอเชียยังชนะไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตู้เย็นไพ่ลับจะได้บินไหมล่ะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่ฝรั่งเศสเปิด YouTube ดูย้อนหลังก็เห็นหมดแล้ว Vietnam เล่นยังไง จะกี่คนก็ line up แบบเดิม บอลแทรกทับก็คนเดิมๆ แถมเห็นชัดๆ นึกอะไรไม่ออกก็ โฟร์ที ไว้ก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นนอกบ้านครั้งแรกเก็บประสบการณ์พอ ผลงานไม่น่าโดดเด่นมากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจออินโดยังเล่นตั้ง ห้า เซต มาตั้ง สอง ครั้งติด เปอร์เซ็นต์ชนะยุโรปคิดว่าน่าจะน้อยมาก แต่ถ้าคู่แข่งประมาท คู่แข่งบงเองแล้ว Vietnam ฮึดสู้ โมเมนตัมมาอาจจะมีลุ้นก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าฝรั่งเศสไม่ประมาทก็น่าจะเก็บ Vietnam ได้ เปิดเทป scout ก็รู้เลยของ Vietnam อ่ะ ถ้าเสาแรกที่ได้ตีไม่ใช่ โฟร์ที แล้วตีไม่ผ่าน ลูกต่อไปลำดวน โยน โฟร์ที รัวๆ ไม่มีอะไรมาก ก็บล็อกเตรียมไปรอจับ โฟร์ที ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตกรอบแรกแน่นอน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ โซเชียลซัดเหงียนพักก่อน Vietnam อยากมีเหมือนไทย งานนี้แย่งกันเป็นเจ้าภาพ เงินยังไม่มี โดยเพจของวอลเลย์บอลได้โพสต์ข้อความว่าการประมูลเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพั พันยี่สิบห้า ตามรายงานข่าวของเนลวิกเตอร์ ผู้สื่อข่าวมะนิลาไทม์ได้กล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นในช่วงกันยายน ถึงสิงหาคม และในสัปดาห์หน้าสมาคมฟิลิปปินส์จะเดินทางไปยังประเทศโปแลนด์ เนื่องจากทาง เอฟ ไอ วี บี ได้เชิญร่วมประชุมครั้งแรก หรือการประมูลเจ้าภาพ และยังมีอีกสี่ประเทศที่เสนอชื่อเป็นเจ้าภาพคือไทย อินโดนีเซีย ฮ่องกง และ Vietnam ถ้าฟิลิปปินส์ชนะการประมูลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จะมีทีมวอลเลย์บอล สิบหก ประเทศทำการแข่งขันในฟิลิปปินส์ และจะมีอีกสองประเทศร่วมเป็น co-host โดยก่อนหน้านี้สื่อของทาง Vietnam ได้รายงานว่า Vietnam มีความกังวลว่าทีมวอลเลย์บอลหญิง Vietnam อาจไม่มีงบประมาณไปแข่งใน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม เพื่อชิงตั๋ว วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ โดยได้กล่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะจัดหาเงินทุนจากอุตสาหกรรมกีฬามาสนับสนุนได้ ปัจจุบันกำลังมองหาแหล่งเงินทุนอื่นๆ เพื่อให้ทีมหญิงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ และต้องคำนวณอย่างรอบคอบ เพราะการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการที่มีตั๋วเครื่องบินราคาแพง ยังเข้าร่วมได้ยาก หากการแข่งขันเกิดขึ้นในยุโรป งบประมาณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์ในเอเชียสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า มี Vietnam ด้วยหรอเนี่ย ขนาดทีมชาติตัวเอง งบส่งยังไม่มีเลย งงสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยได้แน่นอน ฝากนายทุนทุ่มเทหน่อยนะ รอเชียร์อยู่จ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สนามฟิลิปปินส์โอเค แต่หากเป็นไทย สนามและกองเชียร์ ตรึมกว่าครับ พร้อมกับสินค้าไทยที่ชาวโลกนิยมซื้อมากมายการพาณิชย์เราเป็นที่นิยมของชาวโลก สยามเมืองยิ้มอาหารก็อร่อยอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไทยได้เป็นเจ้าภาพนะ มีดีหลายอย่างเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลรอบนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่องกงรวยเอาไปกินชัวร์ Vietnam พักก่อนไม่มีสนามระดับโลกรองรับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประมูลหรอ ถ้าประมูลแพงเลย ค่าตั๋วก็จะยิ่งแพงขึ้นไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสนอไทยเลยจ้ะ อูฟูแน่นอนงานนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยมีสนามที่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดมาได้ไง ขนาดงบส่งทีมตัวเองยังไม่มีเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดพักก่อนนะกรองนึกว่าอยู่ในยุค เก้าสิบ แน่ฮ่องกงฟิลิปปินส์ไทยโอเคกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam มีเงินจัดหรอยังเกือบจะแย่หาเงินไปแข่งชาเลนเจอร์อยู่เลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังไงไทยก็เหมาะสุดแล้วไม่ได้เข้าข้างนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟิลิปปินส์ดีกว่าสนามใหญ่กล้องอะไรก็สวยหมดแต่ไทยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยจะประมูลชนะหรือเปล่านั่นแหละอยู่ที่สมาคมเขาจะทุ่มหรือเปล่างานนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเตรียมกดจองตั๋วเลยเพราะ Thailand ได้แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยต้องเอาอินดอร์หนองจอกไปเสนอแต่ต้องลงทุนขายประมูลให้แก่บริษัทขนส่งข้างนอกเพื่อเข้ามาบริการคนเข้าคนออกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไทยได้นะจะจัดที่สนามไหนได้บ้างเนี่ย มีหลายสนามเลยแต่คงต้องใช้หลายจังหวัดคิดว่าแค่ปรับปรุงนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโด Vietnam ตัดไปได้เลยไทยกับฟิลิปปินส์สองประเทศนี้แหละ น่าสนใจที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยฟิลิปปินส์ฮ่องกงได้ข่าวว่าคนตุรกีไม่ค่อยชอบสนามฮ่องกง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าภาวนาให้ไทยได้นะส่วนฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพร่วมละกันกองเชียร์จากทั้งห้าประเทศไทยคือ the best ที่สุดแล้วบอกเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีเจ้าภาพร่วมแปลว่าทุกประเทศที่เสนอมีจุดที่ไม่สมบูรณ์แบบที่จะเป็นเจ้าภาพเดี่ยวได้ส่วนของไทยนี่น่าจะเป็นเรื่องสนามแข่งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยถึงสนามไม่ใหญ่แต่บรรยากาศกองเชียร์เหนือกว่าฟิลิปปินส์แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราเชื่อว่า เอฟ ไอ วี บี เสียดายแน่ถ้าตัดไทยออกไปหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ